เขตซินเจียงอุยกูร์ที่เป็นเขตปกครองตนเอง และไม่มีทางออกสู่ทะเลทำให้เกิดความประหลาดใจ เมื่อพัฒนาอุตสาหกรรมปลาแซลมอนอย่างสำเร็จต่อเนื่องจนกลายเป็นเขตผลิตสำคัญในเขตนีลี่เคอร์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ ความสำเร็จของอุตสาหกรรมปลาแซลมอนนี้มีหัวใจสำคัญอยู่ที่น้ำบริสุทธิ์ที่ได้จากการละลายของธารน้ำแข็งบนเทือกเขาเทียนซานเฮนแบกดอเลตซึ่งมีอุณหภูมิคงที่ระหว่าง 82 องศาเซลเซียสทำให้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของปลาแซลมอนทำให้ได้ปลาที่มีคุณภาพสูง ทั้งเนื้อสัมผัสและรูปลักษณ์ การผลิตปลาแซลมอนของซินเจียง ใช้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบทำให้สามารถควบคุมปริมาณและตารางเวลาอาหารได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ฟาร์มยังมีแพลตฟอร์มตรวจสอบคุณภาพน้ำและหุ่นยนต์ทำความสะอาดใต้น้ำเพื่อรับประกันคุณภาพของปลาและมีการตรวจสอบหน้างานทันทีเมื่อพบปัญหาใดๆ แต่ที่นี่ก็เกิดความเป็นเสี่ยงต่างๆ การสนับสนุนจากรัฐบาลจีน ให้กับอุตสาหกรรมนี้ด้วยงบประมาณกว่า 110 ล้านหยวน ซึ่งเป็นเงินที่ใหญ่และน่าสนใจทำให้บริษัทสามารถเชิญผู้เชี่ยวชาญและสร้างงานให้กับพนักงานจำนวนมาก ซึ่งมาจากหลายเชื้อชาติต่างๆ แต่ก็มีคำถามว่าการสนับสนุนนี้มีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติหรือไม่ ซินเจียงได้มีผลผลิตปลาแซลมอนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 30% เมื่อเทียบกับปีก่อน และยังมุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ด้วยการขยายสายการผลิตไปสู่สินค้าแปรรูปต่างๆ แต่ก็มีความเป็นเสี่ยงต่างๆ ที่พูดถึงความยั่งยืน และการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ซินเจียงได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ และระบบนิเวศ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ จึงทำให้เขตนีลี่เคอร์สามารถพัฒนาเชิงนิเวศและการท่องเที่ยวสีเขียวได้ด้วย เขตนีลี่เคอร์ยังมีทัศนียภาพของภูเขา 113 แห่งเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว ทำให้เขตนี้มีความสำคัญ ทั้งในการพัฒนาอุตสาหกรรม และการท่องเที่ยว เครดิต China Media Group CMG